ซีเมนต์ในยุคโบราณ เรียกว่าตัวประสานได้มาจากปูนปลาสเตอร์ยิปซัมหรือปูนขาว
ชาวอียิปต์นำมาผสมกับทรายและน้ำเพื่อก่อสร้างพีระมิดเมื่อประมาณ สามพัน ปีก่อนคริสตกาลซึ่งยังคงอยู่จนถึงปัจจุบัน เพื่อนๆสงสัยไหมว่าปูนขาวเกิดจากอะไร คำตอบคือปูนขาวเกิดจากการเผาหินปูน และหินปูนเกิดจากการสะสมตะกอนการตกผลึกเป็นเวลายาวนานของเปลือกหอยและปะการังซึ่งมาจากธรรมชาติ ชาวโรมันโบราณใช้วิธีผสมปูนขาวให้เข้ากันอย่างดี และกระทุ้งให้แน่นเพื่อให้สิ่งก่อสร้างเกิดความแข็งแรง
สิ่งก่อสร้างในยุคนั้นที่มีชื่อเสียงคือโคลีเซียมในกรุงโรมประเทศอิตาลี
ปูนขาวไม่สามารถแข็งตัวได้ในน้ำซึ่งเป็นข้อเสียของการใช้ปูนขาว ดังนั้นชาวกรีกและชาวโรมันโบราณจึงใช้เถ้าภูเขาไฟละเอียดผสมกับปูนขาวและทรายทำเป็นตัวประสานมีความแข็งแรงขึ้นสามารถทนทานต่อการโดนน้ำได้ดี
ปฏิกิริยานี้มีชื่อว่าปฏิกิริยาปอสโซลาน
ปูนซีเมนต์สมัยใหม่เริ่มเมื่อปีคศหนึ่งเจ็ดห้าหก โดยชาวอังกฤษที่ชื่อจอห์นสมีตันเมื่อเขาได้สร้างประภาคารชื่อเอดิสโตนที่นอกฝั่งคอนิตขึ้นใหม่
เพราะประภาคารหลังเดิมถูกไฟไหม้
เขาทำตัวประสานที่ทำจากปูนขาวและวัสดุปอสโซลานหลายชนิดจนพบว่าตัวประสานที่ดีที่สุดได้มาจากการผสมวัสดุปอสโซลานกับปูนขาวที่เผาจากหินปูนที่มีส่วนประกอบของดินเหนียวผสมอยู่ จึงถือได้ว่าจอห์นสมีตันเป็นคนแรกที่เข้าใจถึงคุณสมบัติทางเคมีของปูนขาวที่แข็งตัวได้ในน้ำ ปูนซีเมนต์ที่แข็งตัวได้ดีในน้ำได้พัฒนาขึ้นโดยเจมส์ปาร์เกอร์ โดยนำเอาหินปูนก้อนเล็กๆที่มีส่วนประกอบของซิลิก้าและอลูมินามาเผาทำปูนซีเมนต์ ปูนซีเมนต์ของปาร์เกอร์มีการแข็งตัวเร็วใช้ได้ดีในน้ำ แต่ปูนซีเมนต์ชนิดนี้ค่อยๆหมดความนิยมลงภายหลังเมื่อปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์เริ่มเข้ามาแทนที่
ต่อมาปี คศหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า ไอแซค ชาลาจอห์นสัน
ได้สังเกตว่าปูนเม็ดที่เผาด้วยอุณหภูมิประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส เมื่อนำมาบดให้ละเอียดจะแข็งตัวที่ค่อนข้างช้ามีคุณภาพที่ดีกว่าเขาจึงได้พัฒนาต้นแบบการผลิตปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ที่ใช้ในปัจจุบันขึ้น